กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง โอ้วันนี้จะเป็นยำเนาะ ยำไข่ปลาหมึกกับแมงกะพรุนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ยำแบบปลาห้า คล้ายๆกับซีฟู้ดปลาห้านะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาซีฟู้ดปลาห้าราด เอ่อไข่หมึกเก่าไปหล่อนกับกระทะให้มันเหลืองๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวันนี้จะย่างกับย่างบ่ได้ฝนตกพายุเข้าพ่อแม่พี่น้องอืม ถึงว่าหากับข้าวกับปลาลำล่ามานั่งกินด้วยกันครับ ฟ้ามืดโมดวันพ่อแม่พี่น้องสามวันละ อืม หอมขนาดไข่ปลาหมึก แมงกะพรุนพ่อแม่พี่น้อง ไข่ปลาหมึกหอมๆนี่นึกถึงสะพานพุทธ อืม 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 โอ้พ่อแม่พี่น้อง ขนคิงลุกหยาบหยาบ ครับขอไว้ผมแม่พี่น้อง แสบต้องโบ้บ่ไหว <laughs> ขอห้องตุกต้องด้วย ผัดไทยเส้นเล็กใส่ผักกูดป่อแม่พี่น้อง อืม อืม เส้นเล็กนี่เก็บความร้อนดีขนาด เส้นเหนียวนุ่มห้อนขนาดป่อแม่พี่น้อง ตีห้องนะลูกต้มเนื้อป่อแม่พี่น้องมัน เขา เขาไว้ครัวป่ายแล้วเริ่มหาดคอละป่อแม่พี่น้องละอ่อนผู้ชาย อืม อืม ฮาร์ดคอร์แล้วลูกต้อม ไว้กำลังกิดจ้าดพอไหมพี่น้อง อืม ปอด เก็บความร้อนขนาดปอแม่พี่น้องเส้นเล็กนะ อืม อืม โอ้ เผ็ดกับเผ็ด ผัดไทยมันเดินมาห่อเนี่ย หอมประมาณว่า ผัดใส่ผักกูด หอมประมาณไปน้อง ใบท้องหนึ่งขวบประมาณพี่น้องลูกต้อม ฝาห้องพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ปลา อืม โอ้กาโคกมาแตง หน้ามาแตงที่มัน <laughs> ที่มันมีพริกติดต้มครบออกไปโอ้ โหขนาดตะเก็ดมันเนี่ย อืม เผ็ดจัดบ่แม่พี่น้อง อืม วันนี้ต้องพยายามกินบึ้งมาเลิกคอปากนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า แล้วมาเลิกคอปากอุ้ยฮ้อนแสบขนาดพ่อแม่พี่น้องเผ็ดจัด ปั่นพริกจี้ฟ้า สุกๆแดงๆอุ้ยรวมพริกขี้หนูพ่อแม่พี่น้อง อู้เผ็ดขนาด เอาละพ่อแม่พี่น้องโอ้โหคลิปนี้ดึงว่า เอ่อจึงว่าโอ้โหเพชรจัดลมเพชรจึงว่ามาเต็มนะพ่อแม่พี่น้องอู้ จึงว่าขนาดต้ม <laughs> ใจปลาโคบมาแต่งเนาะแล้วก็นี่มีพริกมีน้ำมาอย่างติดติดมาแต่งนะ กำเมื่อกี้โคบเข้าไปแล้วน้ำมาแต่งมันเสด็จเข้าเข้าหิมตาอู้ ขนาดสเก็ตมันนะอู้ตึงว่าอู้แสบแต่แทบว่าเพชรพ่อแม่พี่น้องโทษโทษโทษ เพชรสมรสจัดขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องพริกถึงว่าปั้นละเอียดเอาความเผ็ดออกมาได้เต็มๆเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าปั้นนี่นะแต่ติดแต่ที่ต้องชอบมากที่สุดก็คือ ไข่ปลาหมึกพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เอาไปพัดเอาไปหล่อนในกระทะหอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง พัด หล่อนกับกระทะคือมันหอมหอมล้ำแท้ล้ำหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนแรกก็ว่าจะดังไฟจีจะดังไฟย่างแล้วฝนตกพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มตกนี้หมดวันเนี่ยตอนนี้ก็ตกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องฟ้ามืดไปหมดเนาะ บรรยากาศวันนี้แบ็คกราวด์ก็จะมืดๆหน่อยเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ่ายบนบ้านบนบ้านไฟก็บอกค่อยแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะออกมืดๆหน่อยแบ็คกราวด์ ช่วงนี้พายุบ้านต้อมเข้ายาวๆพ่อแม่พี่น้องฝนตกฟ้าครึ้มหมดวัน ปลูกทุเรียนไว้ก็ยอดเน่ายอดอย่างหมดปอแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ป้าแดดโดนฝนตลอดเนาะปอแม่พี่น้องเนาะแพรเป็นเจ้าของสวนตีพ่อต้อมก็มีคำแนะนำมีที่ที่ดีๆก็แนะนำกันยิ้มเน้อเนาะสำหรับเจ้าของสวนหรือว่าคนปลูกทุเรียนจางเนาะปอแม่พี่น้อง ก็คอมเมนต์แนะนำต้อมยิ้มเน้อถ้าอันก็อินบ็อกซ์มายิ้มเน้อเนาะปอแม่พี่น้องก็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 ของต้อมอู้ยอดเน่าหมดละปอแม่พี่น้องทดลองปลูก เนาะผมแม่พี่น้องต้อมกับมือใหม่สมัครเนาะเล่นปอแม่พี่น้องเนาะจะได้กับแพรมีความหู้หรือว่าแพรเป็นเจ้าของสวนที่พอต้อมอยู่ก็ก็แชร์ความหู้จิมเนอร์เนาะปอแม่พี่น้องหน้าฝนที่ ดูแลรักษาจะได้เนาะปอแม่พี่น้องสำหรับต้นทุเรียนวันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนปอแม่พี่น้องสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะปอแม่พี่น้องแบกกราวมืดๆเนี่ยเนาะก็ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะปอแม่พี่น้องเนาะปากันคลิปหน้าครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาปอแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม